สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู บรรยากาศตอนเช้านะครับ กับสถานที่ที่โคตรแรงเลยทุกคน นะ เข้ามาก็รู้สึกเลยครับพี่ๆได้เหยียบเข้ามานะ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้มา ถ่ายคลิปให้พี่ได้ดูนะฮะบรรยากาศตอนเช้าตอนคืนนะครับ นี่เป็นศาลปู่เจ้านะครับ ชาวบ้านบอกว่า ยังมีคนมากราบไหว้อยู่เลย แต่เขาจะมาทุกวันพระผมก็ไม่รู้ว่า เขามาไหว้อะไร นะครับ เฮ้ย โอ้ทุกคน อาการเดิมเริ่มกลับมาแล้ว นี่นะครับ ก็ เมื่อกี้เจอชาวบ้านนะครับ ก็เลยถามว่าตรงนี้มันคืออะไร นะครับเขาบอกว่าเป็น ศาลปู่นะครับที่ ชาวบ้านนะครับ เขาจะมาไหว้กราบไหว้นะครับ แต่ ทุกวันนี้ไม่มีใครเข้ามาแล้วนะครับ ปกติวันพระนะครับเขาจะมีคนมากราบไหว้นะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่มีแล้ว นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่ก็บรรยากาศตอนเช้านะทุกคน ตอนเรามาตรงนี้เราไม่เห็นช้างเลยนี่หว่า ขออนุญาตนะครับผมมาถ่ายรายการสำรวจ ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับ วันนี้ผมมาดีนะครับไม่ได้มาท้าทาย นะครับ ขออนุญาตนะครับ อ๋อ ปะ ผมจะไม่ถ่ายให้เห็นชื่อนะ ว่าคือศาลอะไรนะครับ กันพวกวัยรุ่นมาทำอะไรไม่ดีแล้วก็กันพวก ช่องอื่นมาทำอะไรไม่ดีด้วยนะครับ ทำร้าย location อย่างนี้ผมไม่ชอบตอนเช้าสวยมากครับ สวยครับ สวยครับ ที่นี่สวย สวยสวยครับ ที่ผมบอกสวยๆนี่คือ ผมเหมือน ความรู้สึกผมนะเหมือนเขาจะสื่ออะไรอะ แต่ที่นี่สวยมากครับ ปู่ย่าตายายนะ มีรังผึ้งรังแตนด้วยทุกคน แต่ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มากราบไหว้แล้วนะ มันก็ ถูกปล่อยไว้อย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนเขาก็จะบอกว่า เขาจะมากราบไหว้กันเฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยกิ่งไม้แม่งแทงหู นี่นะทุกคน ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าไปถ่ายข้างในนิดนึงนะครับ โหทุกคน ใจคอไม่ดีเลยว่ะ ความรู้สึกเหมือนรอบนั้นเลยอะ ขออนุญาตนะครับ นี่น่าจะเป็น ที่ชาวบ้านเขาเคยมา กราบไหว้นะครับผมที่นี่นะอันนี้อาจจะเป็นร่องรอยของ เมื่อก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ข้างในก็เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ อ๋อ ทุกคน แป๊บนึง อันนี้ผมไม่ได้แกล้งผมไม่ได้ acting อะไรเลยทุกคนนะมัน รู้สึกจริงๆอ่ะ นี่นะครับ แต่ประตูล็อกนะทุกคน แป๊บนึง โอ้ยทุกคนขอลงก่อน โอ้ย กดดันมากครับพี่ๆ เหมือนรอบนั้นเลยครับ เหมือนรอบนั้นเลย ที่ เข้าไปแล้วมันเหมือน กดดัน มันบีบหัวแล้วก็ขนลุก เนี่ยแต่พอลงมามันโอเคครับโอเคมาก แต่ขึ้นมาอยู่ข้างบนคือแบบโหย ผมให้สถานที่นี้เป็น เบอร์หนึ่งของผมแล้วกันที่ผมทำรายการมาแล้วผมแบบ ไม่เคยสัมผัสอะไรได้ขนาดนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวัดสุสานอะไรนะ คือแบบ มันไม่ได้ขนาดนี้แต่อันนี้เหมือนแบบ เขาจะมา เข้าหรือจะเอาชีวิตเราก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินมาดูรอบๆอีกที แต่สวยนะทุกคนนะ แต่สวยมากๆครับผม มันแปลกว่าทำไมมันถึง ปล่อยให้รกร้างแล้วชาวบ้านไม่ได้มากราบไหว้ เลย นะ ตอนนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยทุกคน ผมนั่งอยู่นะ ขนลุก
ได้ยินเสียงไหมเนาะ
ไม่ได้ยินเสียงแต่ขนลุก ขนลุกแบบ เนื้อตัวจะชาอะพี่เหมือนรอบนั้นเลยอะ แป๊บนึง
เออ ขอเช็คกล้องนะ กล้องมัวๆนะ
ความรู้สึกเหมือน ที่ถ้าพี่ๆเคยคนไหนที่เคยแบบสักยันต์มีครูบาอาจารย์นะ อารมณ์เดียวกับเหมือนว่าของจะขึ้นเหมือนอารมณ์ของจะขึ้นอะ ตัวจะชา ชาแบบไอ้นี่เลยอะทุกคน ตอนเนี้ยผมรู้สึกอย่างเงี้ยนะตอนเนี้ยแขนผมชามากเลย แขนซ้ายเนี่ย
มีเราก็ขับรถผ่านก็เลยแวะมา ขออนุญาตเข้าไปถ่ายนะครับพ่อปู่แม่ย่าครับ
บรรยากาศ ตอนคืนไม่มีไฟทางเลยนะมืดตื้อมากเลยทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าพี่ปอจะขึ้นไป แต่ผมชอบนะ สวย แต่ ความรู้สึกผมว่า ที่นี่อ่ะมีวิญญาณทั้งดีและไม่ดี นะ ความรู้สึกผมนะครับ แล้วมีวิญญาณตัวนี้มั้งที่พยายามจะสื่อ นะครับพยายามจะสื่ออะไรสักอย่างหรือมันต้องการอะไรสักอย่างนะ อันนี้ผม ไม่รู้ว่ะ แต่พี่จุเอ้ยไม่ใช่พี่จุนั่นแหละพวกทีมงานพี่บิ๊กตาหลวงนะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ย มันเอาเรื่อง สุดยอดมาก พี่ปอ จะเจออะไรไหม โอเคครับทุกคน ก็พื้นที่ก็มีแค่นี้นะแล้วก็พามาดูนะครับรอบๆนะครับว่า มัน มีแค่นี้ตอนแรกเรานึกว่าเป็นวัด นะครับตอนแรกเรานึกว่าเป็นวัด นะครับแต่มันไม่ใช่วัดนะทุกคน มันไม่ใช่วัดว่ะ ก็ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ออกจากพื้นที่ก่อนแล้วกัน ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลากลับก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ บ๊ายบาย